ครับเราอยู่กับขอของโนดพญาราชสีห์ลูกปั่นซิ่งเรื่อยดวนของนายซี่ขายโคนองการ์ตูนกระบี่จังหวัดตรังกับชน700,000 บาท ในวันที่15 กุมภานะครับ คู่ชนก็คือแดงเมืองศรีวิชัยหรือแดงราชครูนะครับของเจบุ๋มชัยยานะครับ เราจะไปเยี่ยมในโอกาสต่อไปครับ ครับเราอยู่กับทีมงานของไอ้ดวนนะครับโนดพญาราชสีห์ลูกปั่นซิ่งกับของนายซี่ขายโคนองการ์ตูนจังหวัดตรังจน700,000 บาทเป็นคู่เอกในวันที่15นะครับสนามตรงโพจน3วันนะครับ วันที่12 14และก็12และก็14 15กับ3วันนะครับ12 14 15และเปรียบเย้วันที่13นะครับ นี่คือโนดพญาราชสีห์ ทราบว่าเป็นวัวไหม
ไม่ครับ
เป็นวัวไหมนะครับท่านผู้ชมครับอายุก็6 ปีครับกาบเคยไปคิดเปรียบไปเคียงติดมามั่งแล้วใช่ไหมครับ
ครับติดกูจ้ามนครับ
ติดขู่ตามบนรถแหลกติดตี
บอลอ
บ่อรอเขาทอดลอง
มั่นกับโคต้น
ครับ ครั้งที่
ติดเจ้าตุ้ง
โอ้ติดร่องติดเจ้าตรงเขาทอดเหลา
ครับ
ครับคนตีตาม
เจ้าตุ้งแล้ว
เศร้าตรงเหลาก็ทอดเหลาเหตุผลนะครับต่างสามครั้งนี้ <laughs> ไม่รู้แต่เขาทอดนี่ครับนะเดี๋ยวนี้ไม่มีใครต้อนใกล้กันเลยนะครับ แดงเมืองศรีวิชัย เราจะไปเยี่ยมเป็นลำดับถัดไปแล้วครับขอบคุณกับ ถ้วยรางวัลเสื้อเกียรติยศเสื้อสามารถจากคุณสุคนมานีนพรัตน์หรือว่าเจยิ่งเมืองตรังนะครับที่มอบรางวัลมาให้นะครับ ครับเราไปเยี่ยมโนดพญาราชสีห์ลูกปานซิ่งเรื่อยดวนมานะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเดี๋ยวนี้เรามาแหลกขูชนครับขูชนหน้าตาปันนี้แล้วครับขืดขวาดขืดขวาดกับเราเดินก้าวแก่ไม่ได้นะครับ แดงเมืองศรีวิชัยหรือว่าแดงราชครูของเจบุ๋มชัยยานะครับชัยยาก็อยู่สุราษฎร์ธานีดินแดนแดงไข่เข็มนะครับชนมาแล้วกี่ครั้งครับ
สามครั้งครับ
สามครั้งกับที่มานบอกว่าชนมาแล้วสามครั้ง ครั้งนี้ครั้งที่สี่สามครั้งที่ผ่านมาจนจาก
สนามนาเดิม
สนามบานนาเดิมทั้งสามครั้งกับเป็นครั้งแรกที่เดินทางออกนอกพื้นที่นะเคยมาเคียงแต่น้ำตุงโพไหมครับ
ใช่ใช่ เคย
เคยมาเคียง ติดไหมครับ
ไม่ติด
ไม่ติดกับแถวนี้ติดแล้ว อายุว่ากี่ปีนะ
6 ปี
6 ปีเนี่ยว่านะครับท่านผู้ชมครับอายุว่า6 ปีว่านี่คือแดงเมืองศรีวิชัยนะครับ เรามาแล้วว่าวัวที่สี่ ถึงเป็นดาวรุ่งความสดเลยแล้วครับจะนาทราบว่าติดต่อกันมาแล้วครับจะผ่าน ได้หรือไม่นะครับ มาเป็นแรงใจเป็นแรงเชียร์ให้กับทางซ่องควายนะครับ แดงเมืองศรีวิชัยกับโนดพญาราชสีห์ก็ขอบคุณเจยิ่งเมืองตรังนะครับที่มอบรางวัลมาให้นะครับขอบคุณมากๆทีเดียวครับ
ครับ